จนถึงณขณะนี้ครับก็ได้รับรายงานว่ามีทหารรัสเซียประมาณหนึ่งร้อยนายครับต้องถูกจับกุมโดยทหารยูเครน แต่ในท้ายที่สุดนะครับก็คงจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างแน่นอนครับในขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็ยังคงมีการยืนการว่าพวกเขาก็ยังคงขัดขวางการบุกรุกที่มาจากฝั่งของยูเครนโดยที่ทหารรัสเซียนั้นก็ยังคงดำเนินการครับขับไล่ กองทัพยูเครนออกจากดินแดนของรัสเซียไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในรัสเซีย ก็ยังคงเป็นการรายงานข่าวที่เกี่ยวข้องกับยูเครนบุกรัสเซียครับ โดยเฉพาะที่แคว้นเคิร์สในช่วงเวลานี้ครับฐานยูเครนนั้นก็ยังคงสามารถยึดพื้นที่ต่างๆของรัสเซียได้แต่ว่าการยึดดังกล่าวไม่ได้มากนะครับขยับไปทีละ กิโลสองกิโล จนกระทั่งรัสเซียณขณะนี้ครับก็ได้มีการเพิ่มแนวการตั้งรับ เพราะว่าการบุกของยูเครนนั้นค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสูงครับ รัสเซียเนี่ยจึงได้มีการขุดสนามเพาะ บนดินแดนของตนเอง ทีนี้พื้นที่การขุดสนามเพาะดังกล่าวก็ห่างจากแนวหน้าครับที่ยูเครนนั้นสามารถยึดได้ อยู่ที่ประมาณสิบสามไมล์ แล้วณขณะนี้ครับฐานยูเครนนั้นก็ห่างจาก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เคิร์สในคูเซตอฟ อยู่ที่ประมาณสิบห้าไมล์ครับซึ่งการขุดสนามเพาะนั้นก็มีการถูกสร้างขึ้นขนานกับทางหลวงที่ อี สามสิบแปด มันก็เป็นถนนสายสำคัญนะครับที่เชื่อมโยงระหว่างสายตะวันออกกับตะวันตกโดยตัดผ่านกลางเมืองเคิร์สมันเป็นการเชื่อมเมืองสองเมืองเข้าด้วยกันนะครับก็คือที่เมืองกรอฟกับคูเซตอฟยูเครนได้ทำการบุกรัสเซียก็ถือว่าวันนี้ฮะน่าจะเป็นวันที่เก้าแล้วพื้นที่การสร้างสนามเพาะนะครับมันก็ห่างไปทางตอนเหนืออยู่สามสิบไมล์จากพรมแดน มันก็มีเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมนะที่ต้องการแสดงเห็นว่า รัสเซียเองนั้นก็ต้องการมาหยุดกองกำลังของยูเครนไม่ให้สามารถที่จะลุกคืบ ทีนี้การขุดสนามเพาะดังกล่าวนั้นมันก็จะเป็นกรณีเดียวกันกับที่ ในช่วงปีที่ผ่านมาครับ ยูเครนนั้นได้มีการเปิดปฏิบัติการตอบโต้ในเชิงรุกเพื่อต้องการขับไล่ทหารรัสเซียให้กลับบ้านไปแต่ก็ต้องล้มเหลวครับในช่วงเวลานั้นก็เพราะว่า รัสเซียครับได้มีการขุดเครือข่ายของสนามเพาะบนดินแดนของยูเครนเป็นระยะทางหลายหลายร้อยกิโลเมตรแต่ว่าสนามเพาะที่รัสเซียมีการสร้างขึ้นมาเองนั้นดูเหมือนว่าน่าจะมีโครงข่ายที่น้อยกว่า กับกรณีที่รัสเซียเคยสร้างมันไว้ครับตั้งแต่ปีที่แล้ว ทีนี้บทบาทของสนามเพาะเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญมากครับ มันจะเป็นการช่วยไปสกัดยับยั้งการลุกคืบภาคพื้นดินที่มาจากฝั่งของยูเครนได้ ณ ขณะนี้ครับมันก็มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างนะครับได้มีการนำเสนอค่าจ้างประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่น รูเบิล หรือประมาณสัก สองพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญต่อเดือน เป็นค่าแรงให้แก่คนงาน แล้วก็ยังรวมถึงสวัสดิการมีอาหารมีที่พักมีชุดเดินทาง และมีรถรับส่งให้ฟรี คนงานเหล่านี้นะครับก็จะมีการถูกส่งไปยังแคว้นเคิร์ส เพื่อทำงานให้แก่บริษัทรับเหมา เป็นเวลา สอง สัปดาห์ แล้วก็จะมีเรื่องของค่าจ้างในการตอบแทน ซึ่งทางบริษัทเนี่ยก็จะมีการประกาศรับคนงานเป็นจำนวนมาก แล้วก็จะมีการถูกส่งไปยังภูมิภาคเคิร์ส แต่ว่าในขณะเดียวกันครับกองทัพยูเครนนั้นก็ยังคงบุกพื้นที่แคว้นเคิร์สเป็นวงกว้าง ก็ไล่กันมาครับตั้งแต่ คอเนโวไปทางทิศตะวันตกอาเล็กเยเซฟสกี้ทางตอนเหนือ และใกล้กับกีรีทางทิศตะวันออก แต่กลับกลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายนั้นต่างก็มีการอ้างสิทธิ์ซึ่งกันและกันว่าพวกเขามีความเหนือชั้น ในการที่จะเอาพื้นที่คืนในฝั่งรัสเซีย แต่ยูเครนก็อ้างว่าพวกเขาสามารถบุกไปได้มากครับ วันพุธที่ผ่านมาครับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นได้มีการกล่าวว่า กองทัพยูเครนนั้นก็กำลังดำเนินการบุกไปยังดินแดนของรัสเซียเพิ่มเติม ซึ่งมันก็มีเป้าหมายก็คือการไปเพิ่มจำนวนนักโทษ และต้องการนำนักโทษเหล่านี้ครับมาแลกเปลี่ยนกัน จนถึงณขณะนี้ครับก็ได้รับรายงานว่ามีทหารรัสเซียประมาณ หนึ่งร้อย นายครับต้องถูกจับกุมโดยทหารยูเครน แต่ในท้ายที่สุดนะครับก็คงจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างแน่นอนครับในขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็ยังคงมีการยืนยันว่าพวกเขาก็ยังคงขัดขวางการบุกรุกที่มาจากฝั่งของยูเครน โดยที่ทหารรัสเซียนั้นก็ยังคงดำเนินการครับขับไล่ กองทัพยูเครนออกจากดินแดนของรัสเซียไป